สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องที่รักทุกท่านครับ เช้านี้เรามาพบกันนะครับสำหรับ ความรู้สึกที่อะไร ให้กับครอบครัวของน้าค่อมนะครับ ซึ่งครอบครัวน้าค่อมนั้นครับ เป็นครอบครัวที่สร้างความสุขสนุกสนานเสียงหัวเราะให้กับพี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้สึกอาลัยอาวรณ์นะครับ ต่อการสูญเสียและก็การจากไปอย่างกระทันหันนะครับ ถ้าจะบอกว่าเส้นไทม์ไลน์เนี่ยที่การเจ็บป่วยด้วยโรคโควิดของน้าค่อม ตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนเป็นต้นมานะครับ ที่เราได้ทราบข่าวกันมาแล้วก็ต้องเข้าไปรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนั้นนะครับ เราจะพบว่า แม้แต่ว่าแพทย์จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ แต่ก็มีอาจที่จะยื้อยุดฉุดชีวิตของน้าค่อมอันเป็นที่รักของพวกเราได้นะครับ ก็มีความสูญเสียเกิดขึ้นในเช้าวันที่ 30 เมษายน 2564 ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เนื่องจากว่า สถานการณ์โควิดนะครับมีข้อกำหนดที่เข้มงวด ทำให้ต้องปฏิบัติตามกฎ ระเบียบที่เขากำหนดไว้นะครับ จนกระทั่งมีการเผาไปในช่วงของช่วงบ่าย นะครับ มีการเก็บกระดูกกันในวันที่ 1 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 3 พฤษภาคม 2564 นะครับ ถามว่า วันนี้ผม ได้พูดคุยกับทุกท่านเนี่ย แล้วก็จะต้องบอกว่า น้าค่อมนอกจากจะสร้างเสียงหัวเราะสร้างความสุขให้กับพี่น้องคนไทยนะครับ ยัง มีการ ให้โชคกับ พวกเราหลายๆคนนะครับแล้วก็หลายท่านที่เป็น คอเขาเรียกว่าคอหวยนะครับ ก็ติดตามข่าวคราวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทะเบียนรถหรือว่าอายุของน้าค่อมเนี่ย ก็มีโพยหวยบางแห่งนะครับก็นำ ทะเบียนรถนั้นมาตีตัวเลขให้กับพี่น้องหลายคนที่ติดตามนะครับ โดยเลขที่ ทะเบียนรถที่เคลื่อนย้ายร่างของน้าค่อมเนี่ยนะครับจากวัดพระศรีมหาธาตุจากโรงพยาบาลไปวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนเนี่ยนะครับก็มีเลขรถ 4812 แล้วก็ 4489 นะครับซึ่งตรงนี้ก็ปรากฏว่า มีการ เอา มาตีหวยกันนะครับจนกระทั่ง หวยเลขท้าย3ตัวที่ออกเนี่ยก็เป็น498นะครับถ้าเกิดเป็นคอหวยที่แทงกัน หลายๆหลายๆแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือว่าจะเป็นใต้ดินอะไรก็ช่างเนี่ยก็คงจะถูกหวยกันนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าอายุของน้าค่อมเนี่ย อายุก็63แล้วก็บางคนก็ไปตีว่าน้าค่อมจากไปก็เป็น063นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีการ ที่ได้ยินข่าวมาว่ามีเลขอั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามหวยก็ออกมา306และที่สำคัญครับทุกท่านครับ เราจะเห็นได้ว่าเลข4812เนี่ยบางคนก็ไปแยกย่อยแทงทีละ2ตัวนะครับก็ออก18นะครับ เพราะฉะนั้นเลข18ก็เป็นเลขที่ทำให้ทุกคนเนี่ยถูกหวย ทั้งหวยรัฐทั้งหวยล่างอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าน้าค่อมก็ให้โชคนะครับกับผู้คนนอกจาก สร้างความสุขด้วยเสียงหัวเราะตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ ตอนจากไปนะครับก็ยังให้โชคให้รางวัลกับพี่น้องคนไทยที่ เอาเลขต่างๆนั้นมาตีแล้วก็จนกระทั่งทำให้ตีเลขถูกแล้วก็เอาไป ทำการแทงหวยอะไรก็ว่ากันไปนะครับ รู้สึกว่ามี เซเลบเมืองไทยนะครับที่พูดถึงเรื่องฝาโลงของน้าค่อมนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น921หรืออะไรประมาณนี้นะครับแต่หวยมันก็ออก129นะครับอันนี้ก็เล่าให้ทุกท่านฟังว่า วันนี้ครับ หวยน้าค่อมออกช่วยทำให้คนใน ประเทศไทยเนี่ยถูกหวยกันไปเยอะมากนะครับแล้วก็เราก็รู้สึกอะไรอาวรณ์น้าค่อมแต่ว่าในขณะเดียวกันนั้น การจากไปของน้าค่อมนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ เสียอกเสียใจกันถามว่าทุกวันนี้นะครับ ก็ยังมีข่าวสารต่างๆมากมายนะครับที่ออกกันมาเยอะแยะมากเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับ ตอนนี้ข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของน้าค่อมเนี่ย นะครับผมจะพาทุกท่านมาดูตรงนี้สักนิดนึงนะครับไปดูเรื่องน้าค่อม เราจะเห็นได้ว่า เรื่องราวของน้าค่อมเนี่ย เป็นเรื่องที่พวกเราที่ติดตามนะครับก็จะเห็นได้ว่า เห็นไหมฮะมีคนแห่ซื้อเลขรถขนศพน้าค่อมเกลี้ยงทุกแผง แล้วก็เรื่องราวต่างๆนี้นะครับถ้ามาบอกว่าผมมาดูตั้งแต่ ข่าวคราวนะครับ ใน YouTube นี่นะครับ นายเอน้ำตานองนะครับนี่ครับ เรื่องราวของครอบครัวของน้าค่อม แล้วก็มีผู้คนมากมายที่ออกมาพูดดาราไม่ว่าจะเป็นคุณจิ๋มชวนชื่น หรือว่า คุณโน้ตคุณหม่ำถั่วและ นายโย่งหรือว่า คุณจตุรงค์ นะครับ แล้วก็เรื่องโซเชียลต่างๆที่เอาเรื่องราวของน้าค่อมมาพูดคุย นะครับ ท่านจะเห็นได้ว่า นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้น กับคนดีๆคนหนึ่งของคนไทยของเรานะครับ ผู้สร้างเสียงหัวเราะ สร้าง สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้คนนะครับมากมายนะครับไม่มีพิษมีภัยนะครับเห็นไหมฮะ ขอบคุณน้าค่อม เลขรถตู้ส่งสู่สวรรค์ นะครับ และก็มีการบอกกันว่า เห็นโรเบิร์ตมากอดน้าค่อมพาไปสู่สวรรค์นะครับอันนี้ก็ต้องไปตามคลิปกันดูนะครับ แล้วก็มีฉากอันน่าจดจำผมก็ไปดู เรื่องราวของน้าค่อมมากมายนะครับ ที่อยู่ในโซเชียลไม่ว่าจะเป็น เรื่องของวงการตลกที่มาบอกเล่าถึง ความเสียอกเสียใจนะครับแล้วก็มี ตอนที่น้าค่อมไปหาคุณแจ๊สนะครับ นี่แหละครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่ผมพาทุกท่าน มาคุยกันวันนี้ เพราะผมอยากจะบอกว่าหวยเนี่ยออกที่น้าค่อม ก็คือว่าโควิดที่ น้าค่อมติดมา จากเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยนะครับ ทำให้น้าค่อมต้องเข้ารักษาตัว ซึ่ง เมื่อสักครู่ผมก็ไปดูที่คุณหม่ำจกมกบอกว่าทุกคนกลับบ้านได้หมด ว่าจะเป็นบอลเชิญยิ้มหรือจะเป็นแจ๊สหรือว่าจะเป็น หลายๆคนนะครับแต่ทำไมน้าค่อมไม่ได้กลับ น้าค่อมต้องรักษาตัว แล้วสุดท้ายก็จากไป ซึ่งแน่นอนครับมัน เร็วมาก มันทำให้แบบว่าทุกคนตั้งตัวไม่ติดนะครับแบบไม่ทันจะ ทำใจได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สูญเสียเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า โอกาสของความอะไรอาวรณ์ความ รู้สึกที่จะแสดง คือการร่ำลาก็ไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่า ภรรยาของน้าค่อมนี่ก็ติดโควิดนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะมาเจอหน้าเจอตากันในครั้งสุดท้าย จะรดน้ำศพอะไรก็ไม่ได้นะครับต้อง ทำการเผาทันทีนะครับ ซึ่งนายโย่งก็แต่งเพลงให้กับน้าค่อม ก็ร้องทั้งน้ำตานะครับ แล้วก็ คือฟังแล้วเนี่ยผมว่า ทุกคนก็คงอยู่ในความรู้สึกเดียวกันนะครับว่าคือสูญเสียแล้วก็เสียใจ แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับทำให้ ในความรู้สึกที่ผมจะคุยกับทุกท่านในวันนี้ก็คือว่าการที่เราเจอโควิดเนี่ย แล้วเรา จะเจอปัญหาอะไรบ้าง ผมต้องเรียนกับทุกท่านอย่างนี้นะครับว่า ถ้าเราเจอโควิดเนี่ย ถ้าย้อนเวลาไปสัก2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เรายังสามารถสมัครแผนที่แบบเจอจ่ายเนี่ย 200,000 บาทได้ หรือเจอจ่าย 100,000 ได้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าสถานการณ์ในวันนี้นะครับ บริษัทรับประกันเนี่ย ก็เจอปัญหาที่เรียกว่ามีคนสมัครเข้ามาเยอะมากนะครับ สมัครเข้ามาเยอะจนกระทั่งแบบว่า บางแผนนี่ต้องปิด แล้วก็ ไม่สามารถรับได้ในแผน ที่เปิดรับแบบประเภทเจอจ่าย 200,000 หรือเจอจ่าย 100,000 ได้นะครับ แต่วันนี้อย่างไรก็ตามก็ยังมีบางแผนที่เปิดอยู่ ทำให้ ผมรู้สึกมีความเป็นห่วงแล้วก็ขออนุญาต เพื่อนๆพี่น้อง ทุกท่านนะครับ โดยที่จะมาทำหน้าที่ บอกเล่า เรื่องราวให้กับ ทุกท่านเนี่ย ได้พอรู้ว่า ท่านเนี่ยยังสามารถเตรียมตัวที่จะ สร้างแผน คุ้มครองได้นะครับโดยผมทำคลิปวิดีโอคลิปเนี่ยเป็นการสตรีมมิ่งสด แล้วก็ เผยแพร่ไปให้กับเพื่อนพี่น้องได้รับทราบ โดยให้รู้ว่าวันนี้ ถ้าเกิดเราจะทำประกัน ไวรัสโคโรนาเนี่ย ท่านสามารถเข้ามาสมัครได้ผ่านลิงก์นี้นะครับ ผ่านลิงก์ที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ย ในคลิปนี้นะครับ โดยท่านมาดูเลือกแผนเอา วันนี้เรามีแผนที่จะช่วยเหลือพี่น้องคนไทยเนี่ย เหลือไม่กี่แผนแล้วนะครับ ให้ทุกท่านดูว่าอย่างบริษัทนี้นะครับ ก็มีแผน Complete 159 ระยะเวลารอคอย 14 วัน ตรงนี้ผมอยากจะเรียนให้พี่น้องทุกท่านได้ทราบว่า จากเหตุการณ์ของน้าค่อมเนี่ย มีการป่วยตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนเป็นต้นมา การเจอโควิดเนี่ย และมีการรักษามาเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่เท่าไหร่ประมาณ 18 วันเนาะ น้าค่อมก็จากพวกเราไปคือจากไปวันที่ 30 เมษายน 2564 แต่ถ้าเกิดท่านจะทำประกันโควิดส่วนบุคคลเนี่ย ผมต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้นะครับว่า มีระยะเวลารอคอย 14 วันครับ ระยะเวลารอคอยคือสมมุติว่าท่านสมัครวันนี้นะ วันนี้วันที่ 3 สมมติว่าวันที่ 3 นี้สมัครอย่าเพิ่งไปรับนะครับ ให้นับวันที่ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 วันที่ 17 พฤษภาคมไปแล้วนะครับ ท่านถึงจะได้รับความคุ้มครองตามแผนประกันนี้ นั่นก็หมายความว่า ถ้าเจอโควิดเจอจะจ่ายให้ 10,000 นะครับ เจอจ่ายให้ 10,000 ค่ารักษาก็จะ 10,000 แล้วก็ถ้าเกิดเป็นแผน259นี้นะครับ Complete 2เนี่ย เจอก็จะจ่ายให้ 10,000 ค่ารักษาก็มี 30,000 แต่ถ้าเป็นแผน459เนี่ย นะครับเจอจะจ่ายให้ 50,000 ค่ารักษาก็ 50,000 และถ้าเกิดเป็น Complete 4นี่นะครับเบี้ยประกันจะ859เจอจ่ายให้ 50,000 ค่ารักษาให้ 100,000 ท่านจะต้องดูตรงนี้นะครับว่า ส่วนของค่ารักษาหรือการเจ็บป่วยครั้งสุดท้ายเนี่ย คือโคม่าเนี่ยก็จะมีเงินให้ 100,000 สำหรับแผนที่ 1 แผนที่ 2 ก็ 300,000 แผนที่ 3 ก็คือ 500,000 แผนที่ 4 ก็คือ 1 ล้าน ผมให้ท่านจำคอลัมน์นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอผมยกตัวอย่าง แผนอื่นๆเนี่ยเราจะไม่เห็นด้านข้างหน้านี้นะครับด้านบนนี้นะครับ ตัวเส้นแนวนอนนี้นะครับ คอลัมน์เส้นแนวนอนจะไม่โชว์ มีการตรวจหาเชื้อก็จะเจอให้ 5,000 บาท สำหรับคนในครอบครัว มีเครื่องพ่น มีค่าฉีดพ่นทำความสะอาด 5,000 แผน 2 ก็ได้เท่ากันครับแต่แผน 3 จะได้ ค่าตรวจหาเชื้อ 10,000 ค่าฉีด พ่นทำความสะอาดสถานที่เนี่ย 10,000 แผน 4 ก็ได้เท่ากันนะครับ กรณีอุบัติเหตุเสียชีวิตเนี่ยมันจะมีความคุ้มครองตั้งแต่แผน 1 คือ 10,000 30,000 50,000 100,000 รับสมัครตั้งแต่แรกเกิดถึงอายุ100 ปี ค่ารักษาพยาบาลก็มีให้ 10,000 30,000 50,000 100,000 นะครับ ทีนี้ไม่จำกัดโรคประจำตัวใดๆถ้าเกิดท่านใดอยากจะสมัครก็สามารถสมัครได้นะครับ รับประกันผู้พิการแบบช่วยเหลือตัวเองได้นะครับแล้วก็ไม่จำกัดอาชีพและพื้นที่ ท่านต้องดูให้ละเอียดนะครับ ข้อยกเว้นก็คือการลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ผ่านกระบวนการคัดกรอง โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา นะครับตรงนี้หมายความว่านี่คือแผนหนึ่งทีนี้ผมจะไล่ให้ดูว่า สำหรับอีกบริษัทหนึ่งแผน499เนี่ย กับ899มี2แผนนะครับคือไม่จำกัดอาชีพ และมีข้อยกเว้นอะไรมั้งบ้างนะครับไม่คุ้มครองการจ่ายผลประโยชน์ใดๆอันเกิดจากสาเหตุโดยตรง หรือโดยอ้อมจากวัคซีนที่ยังไม่ผ่านอนุมัติการขึ้นทะเบียน สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานี่เป็นข้อยกเว้นนะครับเรามาดูประโยชน์ตัวอื่นสิครับ เราไม่จำกัดอาชีพนะรับสมัครได้นะครับ ไม่จำกัดโรคประจำตัวใดๆนะครับ แล้วก็ มีตัวนี้ก็ให้โคม่า 50,000 กับ 100,000 นะครับ ท่านไปดูในลิงก์ได้เลยนะครับ แล้วก็มีเรื่อง ค่ารักษาให้ 10,000 กับ 20,000 บาทนะครับ ส่วนของภาวะโคม่านี่แผน 1 นี่ให้ 200,000 แผน 2 นี่ให้ 400,000 นะครับมีค่าชดเชยให้ วันละ 1,000 สูงสุด 90 วัน นะครับ มี ค่ารักษาให้ 100,000 กับ 200,000 สำหรับ แผนที่ 1 กับแผนที่ 2 นะครับ แต่ไม่มีเจอจ่าย ทีนี้เรามาดูของ ไทยประกันนะครับมีเจอจ่ายให้ แผน 1 288 50,000 แผน 2 463 75,000 แผน 3 552 100,000 บาททุกท่านครับ เราจะเห็นได้ว่ามีภาวะโคม่าให้ 150,000 225,000 แล้วก็ 300,000 ส่วนของตรงนี้คืออะไรครับลองไปดูสิครับอ๋อมีความคุ้มครองเรื่องอุบัติเหตุให้ 10,000 เท่ากันทุกแผน นะครับ รับสมัครถึงอายุ 65 ปีนะครับ และมีค่าอะไรครับตัวนี้มีค่ารักษาพยาบาลให้ 10,000 15,000 แล้วก็ 20,000 นะครับ บริษัทจะไม่รับประกันผู้ที่ป่วยเรื้อรังหรือโรคร้ายแรงดังต่อไปนี้คือโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองโรคเบาหวานโรคมะเร็ง โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรค วัณโรคปอด ไตวายเรื้อรังโรคตับแข็งตับวาย นะครับ และก็ไม่รับประกันผู้พิการทุกกรณีนะครับ อันนี้ไม่จำกัดอาชีพ ผู้ประกันต้องอยู่ในอาณาเขตประเทศไทยและมีสัญชาติไทยเท่านั้น ไม่รับประกันผู้ที่เดินทางกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยงตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขและต้องไม่เดินทางไปยัง ประเทศกลุ่มเสี่ยงตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุข และก็ไม่รับประกันการลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ผ่านกระบวนการคัดกรองโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับทุกท่าน ทีนี้ ส่วนของสินทรัพย์บริษัทสินทรัพย์ให้อะไรครับ สินทรัพย์มีแผน 449 นะครับเป็นค่ารักษา 100,000 แผน 799 ค่ารักษา 100,000 แผน 999 ค่ารักษา 100,000 ไม่มีเจอจ่ายนะครับแต่มีภาวะโคม่าให้ 500,000 กับ 1 ล้านแล้วก็ 2 ล้านท่านดูตรง ตามข้อมูลนี้นะครับอยากให้ท่านดูลิงก์เองนะครับแผน 260 เนี่ยมีเจอจ่ายให้ 50,000 นะครับ แผน 519 เนี่ยเจอจ่ายให้ 100,000 นะครับ มีความคุ้มครองอุบัติเหตุให้ 50,000 ถ้าแผน 2 นี่ก็คือให้ 100,000 นะครับ ไม่จำกัดโรคประจำตัวใดๆ นะครับ และก็ไม่รับผู้พิการที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไม่รับผู้พิการหูหนวกเป็นใบ้ตาบอดแขนขาดขาขาดหรือเสื่อมสมรรถภาพ รับทุกอาชีพไม่จำกัดพื้นที่ในประเทศไทย ทุนประกันรวมกันสูงสุดไม่เกิน 200,000 บาทต่อรายนะครับอันนี้ต้อง รับทราบไปนิดนึงนะครับ รับเฉพาะผู้เอาประกันสัญชาติไทยผู้เอาประกันสามารถทำประกันได้สูงสุด1กรมธรรม์ ไม่รับประกันผู้ติดเชื้อมาก่อนการทำประกันหรือถูกสงสัยว่าติดเชื้อโควิด -19 โดยถูกกักตัวเพื่อรอดูอาการหรือถูกตรวจสุขภาพหรือรักษาให้หายจากการเจ็บป่วยในเวลาต่อมานะครับ เรามาดู อีกบริษัทหนึ่งคือวิริยะนะครับมีซูเปอร์ชิล399กับ439อันนี้ก็จะมีการ ให้ความคุ้มครองเรื่องค่าชดเชยเนี่ย สูงสุดไม่เกิน14วันนะครับ เราก็กลับมาไล่ย้อนดูนะครับว่ามีผลประโยชน์อะไรบ้าง นะครับ มีข้อยกเว้นไม่รับประกันกลุ่ม บุคลากรทางการแพทย์แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่หรือบุคคลที่ปฏิบัติงานในสถานพยาบาล คือรับประกันผู้พิการนะสำหรับบริษัทวิริยะนะครับ ไม่จำกัดโรคประจำตัวใดๆนะครับ แต่แผน439เนี่ยขอสงวนสิทธิ์ไม่รับผู้เอาประกัน ที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานโรคตับและโรคไต สงวนสิทธิ์ไม่รับบุคคลที่เคยติดเชื้อโควิด นี่แหละครับมีความคุ้มครองเรื่องอะไรนะครับตัวนี้ ย้อนกลับไปดูข้างบนอ๋อมีการเจ็บป่วยครั้งสุดท้ายก็คือโคม่า นะครับให้ 200,000 ทั้งคู่ นะครับ แล้วก็ มีค่าชดเชยให้วันละ500นะครับสูงสุด14วันที่ผมเรียนให้ทราบมีโคม่าให้ 300,000 สำหรับตัว439นะครับ ส่วนของ399นี่มีเจอจ่ายให้ 50,000 แต่439นี้มีค่ารักษาให้ 30,000 แล้วมาดู ของบริษัทเอเชียแผน500อันนี้คนทำกันเยอะนะครับ ที่คนทำเยอะเพราะว่า มันเจอจ่าย 50,000 แล้วก็มีค่าชดเชยวันละ 1,000 สูงสุด50วัน นะครับก็สูงสุดให้ 50,000 แต่ตัวนี้เจอไม่จ่ายนะครับแต่ว่ามี ค่ารักษาให้ 250,000 มีค่าชดเชยให้ 2,500 2,500 บาทต่อวันสูงสุด50วัน ก็สูงสุด 125,000 นะครับและโคม่าครั้งสุดท้ายนี้ให้ 2,500,000 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดตัว500นี่ก็ 500,000 บาท อันนี้รับถึงอายุ99ปี นะครับ เจ้าตัวฉีดวัคซีนเนี่ยให้สูงสุดไม่เกิน30วัน ตัวแผน 1,825 เนี่ยสูงสุดไม่เกิน30วันเหมือนกัน ไม่จำกัดโรคประจำตัวยกเว้นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ แล้วก็รับประกันผู้พิการแบบช่วยเหลือตัวเองได้ไม่จำกัดอาชีพไม่จำกัดพื้นที่นะครับรับหมดนะครับแต่ยกเว้นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ รับเฉพาะผู้เอาประกันสัญชาติไทย ผู้เอาประกันสามารถทำประกันแผนโควิด500ได้สูงสุด1กรมธรรม์ กับตัว 1,825 ได้สูงสุด1กรมธรรม์แปลว่าถ้าเกิดเราจะทำแผนนี้เลยนะ เราก็ อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เขาก็มีการยกตัวอย่างถ้าเกิดกรณีที่เกิด เกิดติดโควิดขึ้นมาเนี่ยก็ได้เงินไปมากน้อยแค่ไหนก็ไปดูตัวอย่างเอานะครับทำคลิปไว้ เมื่อคราวก่อนนะครับทุกท่านครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ วันนี้ หวยออกมาแล้ว นะครับ หลายๆคนก็ โชคดีถูกหวย หวยของน้าค่อม นะครับแต่ว่าหวย โควิด ใครจะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ย ผมก็ขออนุญาต แนะนำตามที่ทุกท่านก็รับทราบดีว่า ใส่แมส เป็นประจำ ล้างมือ หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านนะครับ ทานอาหารก็ใช้ช้อนกลางนะครับแล้วก็พยายามทานของร้อน และที่สำคัญคือ หลายคนถูกหวย จาก เลขรถ หรือว่าอายุของน้าค่อม นะครับอายุ 63 แต่ว่าวันนี้คงไม่มีใครอยากจะถูกหวยโควิด โดยการแบบ มีเชื้อเข้ามาเกี่ยวข้องกับคนในบ้านหรือว่าไปเจอในสถานที่ทำงานหรือว่า ตามห้างต่างๆที่เราจะไปหาซื้อของ หรือว่า จะไปทำธุรกรรมที่ต่างๆก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับคงไม่มีใครอยากถูกหวยโควิด แล้วก็ขอให้ทุกท่านนั้น มีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดเราก็จะก้าวข้ามเหตุการณ์ที่ ร้ายแรงครั้งนี้ของโลกไปด้วยกัน แล้วขอให้ทุกท่านโชคดีแต่ถ้าเกิดทุกท่านที่ต้องการป้องกันนะครับ เรื่อง ประกันโควิดก็ดูจากลิงก์ที่ผมแนบไว้ในนี้นะครับ และท่านจะเห็นได้ว่าท่านสามารถไปคลิกที่ลิงก์ แล้วก็ไปดูที่ว่าจะเลือกแผนไหนและถ้าเกิดอยากจะสมัครเองนะครับ ก็ กรอกลำดับที่1ก่อนก็คือสมัครเข้าไปตามลิงก์นั้นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เข้ามากรอก ตัดบัตรเครดิตของตนเองได้เลยนะครับตัดบัตรเครดิตของท่านจะทำให้บุคคลในครอบครัวก็ได้แต่ถ้าเกิดท่านบอกว่า ไม่อยากยุ่งยากก็ add ไลน์ ID 0917811941 0917811941 ส่งสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็อีเมล address แล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ระบุอาชีพของท่านแล้วก็โอนเงินเข้า มาเพื่อเป็นค่าสมัครได้เลยนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ขอแสดงความอาลัยต่อครอบครัวน้าค่อม ขอให้ดวงวิญญาณของน้าค่อมจงไปสู่สุคติและขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้าค่อม ได้ กลับมา อยู่ในจุดที่แบบเข้มแข็งและแข็งแรงแล้วก็ สู้ชีวิตกันต่อไปครับขอบพระคุณครับ